กดมาอีกตัวแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแหล่งจ่ายไฟสำรองค่ะ เป็นแบบโซลาร์เซลล์นะคะพี่ๆสามารถชาร์จแบตแบบโซลาร์เซลล์ได้ แล้วก็ชาร์จแบตไฟบ้านได้ด้วยค่ะ นี่เลย อันนี้จะเป็นสายชาร์จของเขานะคะ เนนแกะให้ทุกคนดูเลยนะคะ อันเนี้ยเป็นตัวที่2นะคะที่แนนกดมาเนี่ย เรากางปีกออกนะคะ เขาก็สามารถชาร์จแบตได้เลยค่ะ เนี่ยชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ หรือถ้าเราไม่กางใช่ไหมคะ เราก็สามารถชาร์จได้เหมือนกันนะทุกคน แต่ถ้าเรากางออกมันจะรับพลังงานแสงอาทิตย์ได้แบบเต็มๆค่ะ นี่เลยนะคะ โอ้โห มีไฟฉายให้ด้วย แล้วก็มีปลั๊ก3ตาให้นะคะ นี่ทางนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีทั้ง USB แล้วก็ใช้งานแบบ DC นะคะ แล้วก็ใช้งานแบบAC ค่ะ นี่ดูดิ คือแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เวลาเราชาร์จแบตอะทุกคน เราสามารถชาร์จผ่านโซลาร์เซลล์แบบนี้เลย กางปีกออกนะคะ คือมันดีอะเวลาไฟดงไฟดับอะไรนี่คือมีตัวนี้คือจบเลยค่ะ กดเปิดตรงนี้ นี่ อันจะเป็น DC นะคะ AC DC นะคะ แล้วก็กดเปิด อันนี้จะเปิดไฟได้ด้วยทุกคน นี่กดแช่ นี่ จะเป็นไฟแบบนี้ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ อันนี้แบตเต็มนะทุกคนดูนี่แบตเต็ม มันจะมี 25 50 75 แล้วก็ 100 ถ้าเราจะใช้ DC เราก็กด DC ถ้าจะใช้ AC ก็กด AC แบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาปลั๊กมาเสียบด้านหลังหรือว่าเอาเป็นสายนะคะ C2C USB ก็ได้ค่ะ ใครสนใจนะคะ ตัวนี้กดได้เลยที่ตะกร้าหน้าคลิปค่ะ